สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ดีใจกับคนปังเพื่อนบ้านเมื่อคืนนะลูกนะ คนที่ปังเพื่อนบ้าน38มาเต็มๆเลย ยายดีใจด้วยนะ ยายดีใจด้วยนะ ตอนนี้ยายก็นั่งอยู่หน้าปู่ผ้าขาวนะลูกนะ ตอนนี้ยายก็นั่งปู่ผ้าขาว ยายก็ขอขอบคุณมากมาย ขอบคุณ FC ทุกคนที่ร่วมบริจาคทำบุญกับยาย ซื้อของถวายปู่ผ้าขาว และเรามีงานใหญ่นะทุกคน เรามีงานใหญ่ งานใหญ่คือต่อไปเราจะทำหลังคาให้ปู่ผ้าขาว เราจะทำหลังคาให้ปู่ผ้าขาวให้ท่านอยู่แบบสบายไม่โดนแดดโดนฝน เราซื้อร่มก็บังแดดได้ แต่ว่าเวลาฝนมา มันจะบังไม่ได้เนาะ ยายก็ไม่มีอะไรมาก รัฐบาลไทยวันที่ 1 มีนาคม รัฐบาลไทยวันที่ 1 มีนาคม ยายก็บอกไปแล้วว่าบน 7 ล่าง 5 บน 7 ล่าง 5 บน 7 ล่าง 5 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาออกกองสลากสัญจรเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าสัญจรเป็นยังไง ยายก็จะทำให้ดีที่สุดนะทุกคน ยายจะทำให้ดีที่สุด ยายจะทำให้แตก3ตัวเลยรัฐบาลไทย ยายจะทำให้แตก3ตัวเลย ยายจะทำให้แตก3ตัว เพราะว่ารัฐบาลไทยยายเข้ามาแล้ว5งวด ถ้าวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2567 รัฐบาลไทยยายเข้าอีกก็จะเป็นรวมทั้งหมด6งวดรวมทั้งหมดงวด ยายก็ขอให้ปู่ผ้าขาวช่วยดลบันดาลให้รัฐบาลไทยยายซิ่งเข้าสัก10งวด เพื่อจะได้มาสร้างหลังคาให้ปู่ เพื่อจะได้ซื้อของมาไหว้ปู่ ซื้อของมาประดับประดาทำให้บ้านของปู่สวยงาม ถ้าบ้านปู่สวยงามแล้ว บ้านพวกเราก็สวยงามเหมือนกัน ถ้าเราทำถวายซื้อของให้ปู่อิ่มหนำสำราญ ยายเชื่อว่าพวกเราก็อิ่มหนำสำราญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างหลังคาให้ปู่ผ้าขาวช่วยยาย เชิญได้นะลูกนะ เชิญได้นะลูกนะเชิญได้ทักมาหายายได้นะลูกนะ ทักมาหายายได้ลูกนะ 086 873 7297 086 873 7297อันนี้คือเบอร์โทรยายนะลูกนะ โทรมาหายายได้ ใครที่จะประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย บน 7 ล่าง 5 บน เจาะเลย 74 47 71 17อ่ะ3ตัว 079 079 079 แล้วก็ 275 275 เน้นๆ3ตัวไปเลย เฮงๆ ปังๆ นะลูกนะ